สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า กินข้าวปุ้น ซาวซาวปลาร้า ซาวปลาแดกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เนเน่นอน ตาน้อยไปเอาของ ตาน้อยไปเอาปลา เออบ่คัก มาจ้าพี่น้อง ที่ซาวปลาแดก ปลาแดกพริกป่นนี่แหม คิดอยาก มาจ้ามาจ้า ลมลมวีวี มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินนำกันจ้า อืมซาวน้ำปลาแดกแซ่บแซ่บ ผัก มื้ออื่นเด้อส่งของพี่น้อง อืมแซ่บ เข้าหน้าหนาวแล้ว ผิวก็เริ่มแตก ปากก็เริ่มแตก รักษาสุขภาพเด้อพี่น้อง ก็ยังบ่ถือว่าหนาวดอกเนาะ ลมซื่อซื่อ ลมวีวี ลมแบบนี้ปลาบืนดี แซ่บ ผักขาข้างบ้าน ตาน้อยไปเอาของจักว่าไปยามใด นี่ละเขาเอิ้นว่า เมื่อยสะสม ปกติเพชรสิบ่นอน เพชรสิบ่ค่อยนอนยามมื้อวันเดะ บัดนี้ มื้อนี้แหมเพชรปวด ปวดหัว ปวดเนี่ย ปวดหัวเนี่ย เข้ามาเบ้าตา ปวด ปวด ปวดคือมันสิระเบิดเนี่ยพี่น้อง เพชรก็เลยกินยาพาราแล้วก็เลย นอน ปวดคือมันสิระเบิด คือมัน คือมันบีบเข้าแหม โดนแล้วเดะเพชรบ่ปวด บัดนี้นอนตื่นขึ้นมาคือทรงตึงๆ คือทรง เอ่อ เนี่ย มันตุบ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  อืม ก็เลยหาหยังกิน นอนข้างอู่ลูก พี่น้องเคยปะ มันปวดไหล่มาเรื่อยๆ ปวดขึ้นเนี่ย ปวดไหล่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  มันสิมาทีละน้อยเดะ มันบ่ได้มาทีละหลายเดะ มันสิไล่มาเรื่อยๆ บัดนี้มันสิมาหยุด มันสิมาหยุดอยู่เบ้าตาเนี่ย อยู่หม้องนี้ ห่าเที่ยไปดึงจนว่า ดึงจนว่าอัน อันหม้องนี้แดง เพชรปวด เพชรก็บ่รู้สาเหตุคือกันว่ามันเป็น เป็นเพราะอิหยัง หรือว่าเลือดน้อย เราน้อย หรือว่าจั่งใด เนาะ เราก็บ่รู้ มันต้องไปให้หมอตรวจเบิ่ง แต่ว่าเพชรก็บ่ได้ไปหาหมอจักเทื่อ เว้นแต่จาก ตั้งแต่ไปตั้งแต่รถล้มเนาะ ก็เจ็บท้อง คือพี่น้องบอกมาล่ะ ไปตรวจสุขภาพ ตรวจสุขภาพอิหยังก็ประจำปี เพชรก็บ่เคยได้ตรวจจักเทื่อเนาะพี่น้อง ขอโทษด้วยจ้ะ เอาขาวอะ เราอายุหลายแล้วเราก็ต้อง ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพ แป๊บแป๊บก็สี่สิบแล้ว คนเราเนาะ แฮ่ง แฮ่งอายุหลาย แฮ่งต้องดูแลเจ้าของ คือจั่งป้านวลเลาไปวัดความดันอยู่โรงบาลมื้อวานมื้อก่อน ป๊าด ความดันเลาสูงคัก จนเพบอกเลาว่า อั่น ระวัง อั่น อิหยังนะ อิหยังนะ เส้นเลือดอิหยังแตกอะน่ะ นั่นล่ะ เพก็เลยบอกเลาว่าให้กินยาความดันความหยังที่หมอให้ กินตามที่หมอสั่ง พอเราอายุหลายขึ้นโรคที่ตามมาก็ความดัน เบาหวาน ไต อิหยังประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง มิฉะนั้นเขาถึงให้เราตรวจ ตรวจโรค ตรวจประจำปี พ้อโรคหยังก็สิได้รักษา อืม เนเน่ อืม อืม ไปไปก่อนจ้าพี่น้อง แม่บ่มากวยน้อง ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ ขอไปก่อนจ้า รักษาสุขภาพกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ดูแลสุขภาพดีๆ อากาศเปลี่ยนบ่อย สวัสดีจ้า